แกะเดี๋ยวกัน นี่ครับ บิ๊กซ่า5 นัด ลายธงชาตินะครับผม เออโชว์หน่อย เอาติดตั้งเลยไอ
ตรงนี้มึง
เอามาติดตั้งอันนี้ก็ได้ไอเอาตัวนี้ไหมเอาไหนวะ อันนี้อะไรนี่ อันนี้
บังไฟ
9 นัด 9 นัดเหรอ
มึงไปตะไรร้าน
โอเคอันนี้9 นัด2 ชั้นนะฮะ มาดูสิ จักรพรรดิพันล้าน9 นัด2 ชั้นนะครับผมอันนี้ รวยทั้งปี29 นัด เอาอันนี้เอ้ยมึงใส่ หัวมันอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
นี่ ไอ้บอกดู
นี่ระหว่างหัวมัน
แล้วมือไปปัก
ก็บอกตรงนี้แหละ อันนี้มัดไว้ ยันในจุดเลยมัดครบมัดไว้ปิดไว้ เอางงเอียงเอานี่มัดเอานี่วางไว้ตรงนี้
อันนั้นวางไว้เฉย
ใหญ่ไปเสาใหญ่เลย
เอามัดไว้น้ำกระไดเพื่อ ป้องกัน นี่มัดไว้นี่เอามัดไว้ มัดดีๆ ตรงๆ นี่มัดกับโยโย่พ่อก็ได้ดอก อันนี้ก็นี่มัดนี่ เดี๋ยวเราจะจุดอันหน่อยก่อน
อันหน่อยนะ
อันหน่อยก่อนอันนั้นเดี๋ยวเราอันนั้นพวกนั้นเดี๋ยวเราค่อยจุดเด่นทีหลัง
นี่เรามองหามองเปิดไว้แตกก่อน
นี่อันนี้ชนวนมัน
เนี่ยครับ
โอ้ยตรงก็ต้องตามเร็วกว่านั้นหรอก อ้าวเราไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นเราไม่ต้องเป๊ะ
คุณจะหมดเวลาจัดจานนะครับ
อันนี้มึง
เราไปทีหลัง
เราไม่ต้องเป๊ะไง ทีหลังดังกว่านะ มันอยู่ไหนมันวน
อันนี้เกียร์
อันนี้5
ยังหนาว
เอาคำจีไปสุดท้ายเลย
โอเค
ดูทางอินเทอร์วิว
ก็จุดตรงนี้เหรอ
จุดตรงนั้นเขา
พูดอะไรเนี่ย
ดูอย่างนี้ดิ
ไม่เป็นอันนั้นก่อนนะ
เดี๋ยวเอาอันนั้นก่อนเดี๋ยวจะพึ่ง
เดี๋ยวมือ เปิดฝากล่อง
ไอ้บิวมัดข้างล่างเลยตรงนี้ด้วยนี่นะเชือกนี่นะ มัดไว้ตรงข้างล่างนะ แน่นๆจังหน่อย อันนี้เราจุดถวยวะข้างบนนี่เนาะ
แล้วถ้ามันพุ่งออก
ส่วนอันนี้ล่ะอันนี้ขี่กันตรงนี้ ไอ้กี่ทุ่มแล้วไอ้
57
57แล้ว อันนี้ชนวน
คุณเหลือเวลา2 นาทีสุดท้ายกรุณาจัดจานนะครับ คุณต้องเสร็จแล้วนะ
<laughs> อะไรเป็นไรครับ
ใครมีไฟฉายมานี่ก่อนดู
มันเป็นไรสั่นๆวะ <laughs> หนาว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 
ดีๆเลย ขอไฟฉายดึง อย่าถ่ายรูป
เขากำลังนอน
นะครับเดี๋ยวอีก2 นาทีนะครับผม
2 นาทีสุดท้าย จัดการเลยครับ
<laughs> นี่ครับ ไอ้ดอกเล็กดอกเล็กไว้ทีหลังนะครับดอกเล็ก
เดี๋ยวครับผมเร็วครับเร็วครับ
ไหนมาเอาดอกเล็กมาโชว์หน่อยสิไอ้เอ้ยบิว
หมดเวลาแล้วนะครับ
นี่คือดอกเล็กนะฮะ
เร็วเลยครับ
อันนี้มาเล่นทีหลังนะฮะ
คนอื่นถ่ายคลิปอันนี้กดไลค์ซะ
นี่ครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวร้าน1 นาทีสุดท้ายคุณต้องเร่งมือแล้วครับ
เราจะจุดอันเล็กนี่ก่อนนะครับ29 นัดนะครับแล้วก็จะไปอันนี้นะครับ ใช่แล้ว
คุณเหลือเวลานาทีสุดท้ายคุณจะจุดอันไหนก่อนต้องเร่งเลยนะครับ
จุดแล้วเราก็จะ ไปอยู่ที่ห่างๆสักหน่อยนะครับผมนะ
เรา
อยู่ใกล้นะครับอันตรายนะครับผมอาจจะ
ฝาไม่เปิดแล้วครับฝาไม่เปิดครับ
ผิดพลาดก็ได้นะครับ
ฝาไม่เปิด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้ไม่ต้องเปิดนะครับ
มันเปิดพุ่งขึ้นไป
กิดเท่าไหร่ละ
1 นาทีสุดท้ายโอ้
ใจเย็นนะครับผมอีก1 นาทีนะ <laughs> อย่า เดี๋ยว อย่าพึ่งสิโอ้โห มันยังไม่ปีใหม่ไง59อยู่เลยนะ
คุณรับเวลา1 นาที
นี่ครับผม เอายัง
จุดเลย
เอายัง
แล้วจุด
เลย เอาเข้าออกมาด้วยครับ
เปิดมา
โอ้ เอาอีกอันหนึ่ง อันยาวเลย ลมมันพัด อันยาวอันยาวอันยาว ได้ยังได้ยัง ดีเด้อดีเด้อ ดีดีดี มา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  ไม่ไม่น่ะ วู้ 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 หมดแล้วหมดแล้ว เล่น9 นัด อันนี้อะไรนี่มัน9 นัดนี่ จักรพรรดิพันล้าน9 นัด2 ชั้นจัดไป เอามองไม่เห็น <laughs> พอจุดมองไม่เห็น อันนี้คือสภาพหลังการ ยิงไปนะครับผม นี่ครับ นี่ครับคือสภาพนะครับผมนะ นี่
กูบอกกันชา
นี่ครับผม สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ